เมนูท้าลมหนาว อร่อยเหาะยกหม้อซดกันเลยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า เอาอีกละจ้า สาวอันนี้เราไปอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า <laughs> พี่น้องเคยแบบพ้อร้านอาหารที่ถืกใจและอยากกลับไปซ้ำอีกบ่จ้าพี่น้องจ้า นี่ละจ้า ร้านเก่าเจ้าเดิมเนาะจ้า สาวปาไปรอบที่ 3 ละจ้า ครัวคุณนาย บาย ซียูจ้า ร้านแจ่วฮ้อนครัวคุณนายจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้เราก็จะมากินแบบเบาๆ ท้าลมหนาวจ้ะพี่น้อง แก้หวัดจ้ะ อยากซดน้ำฮ้อนๆ ลองคอ ฮองคอ เออ ลองคอนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เว้าถืกแล้ว <laughs> โอ้ย สมองสมองเนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปาก็มากับน้องเปียโนน้อยกับอีพ่อจ้ะพี่น้องจ้า มาพร้อมลุงลุงจ้า มาหาอีลุงลุงเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า สาวปาก็มาแบบเบาๆ ชิลๆ อีหลีเด้อจ้า <laughs> คลิปไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อวานนี่เนาะจ้ะ เอฟซีเพิ่นว่าขนาด อันอีหยังก็ ขนาดเบาๆ ชิลๆ เจ้าได้นี่สาว ว่าติว่า <laughs> เบาชิลสาวปากะสิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง โอ้ย มาร้านนี้ยามใดสาวปาโลดอยากได้หม้อเพิ่น หม้อเพิ่นคือเป็นตาฮักแท้พี่น้อง <laughs> ข่อยมายามใดข่อยก็อยากลักเมือ <laughs> ถ้าเพิ่นบ่มีกล้องวงจรปิดก็สิแอบลักมากินอยู่เฮือนอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งจ้ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านเนาะจ้ะ มายามใดก็บ่เคยผิดหวัง ก็แม่นร้านนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนจ้า พี่น้องจ้า เบิ่ง เมนูอาหารมีหลากหลายมากมายจ้ะ สาวปาก็ได้สั่งเห็ดเข็มทองทอดจ้ะ มาให้สาวเปียโนหน่อย โอ้ย อีพ่อเพิ่นก็ติดใจบักอย่างคัก สั่งมาให้ลูกจั่งใดพ่อติดใจจ้ะพี่น้อง บอกว่าเจ้าของเฮ็ดเป็นบ่สูตรนี่ <laughs> ทอดให้เขากินแน่ว่าซั่นว่า เพราะว่าพ่อๆ ยังไม่เคยมาลองเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยพาลาวมาลองจ้ะ เอาล็อตแรกตับขึ้นเบิดแล้วเรียบร้อย ใส่ล็อตที่ 2 ลงไป หมูฉ่ำๆ จ้ะพี่น้อง ป๊าด เนื้อหมูนี่บางเฉียบจ้ะ ละมุนลิ้นละลายในปากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวปาขออนุญาตแซ่บจ้ะพี่น้อง อุ้ย กินเข้าไปฮ้อนๆ เนาะจ้ะ โอ้ย มีแฮงคอบักคัก แล้วน้ำจิ้มก็คือเด็ดมาก บ่ต้องใส่อัน น้ำจิ้มกับน้ำซุปนี่คืออันเดียวกัน two in one เลยจ้ะพี่น้องจ้า บ่ได้ใส่น้ำจิ้มจ้ะ ก็คือตักขึ้นจากหม้อพร้อมกินได้เลยจ้ะพี่น้อง ลองคอบักคัก เพราะว่าน้ำจิ้มเพิ่นสาวปานั่นไปถามมาแล้ว คือติดใจบักอย่างคักเนาะจ้ะ ไปถามเจ้าของร้านมาแล้วจ้าว่าน้ำจิ้มนี่เฮ็ดจั่งใดจ้านะ น้ำจิ้มเพิ่นก็คือบ่มีเนื้อสัตว์ผสมเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่สมุนไพรเน้นๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า เคี่ยวแต่ละที 3 ชั่วโมงขั้นต่ำอะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เคยไปประกวดอยู่โอท็อปนำ ไปได้รางวัลโอท็อปเนาะจ้ะ อยู่อีหยังบุ ชัยภูมิติ สาวปาก็จำบ่ค่อยได้จ้ะ <laughs> เว้าไปเว้ามาสาวปาก็เบิดถ้วยที่ 3 แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> แม่นบ่จ้ะ <laughs> โอ้ย คักหลายกับน้ำจิ้มน้ำซุปจ้ะพี่น้อง สาวปาซดบักคัก สาวปาว่าตอนออกมานั่นสิซื้อน้ำจิ้มเพิ่นมากินอยู่บ้านน่ะแหมจ้ะพี่น้อง จั่งบ่ได้เข้าไปขอนแก่นเนาะจ้ะ เพราะว่าร้านเพิ่นน่ะอยู่ขอนแก่นจ้ะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเมธานีดล เมธานีดลนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> โอ้ย จำชื่อบ่ได้ <laughs> อยู่เส้นนั้นสี่แยกโนนตุ่นนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ร้านเพิ่นก็บรรยากาศดีดี มีนักร้องร้องเพลงด้วยจ้ะ แบบไปนั่งชิลๆ จ้า เบิ่ง พอเริ่มอิ่มแล้ว สาวปาก็ขออนุญาตลุยในหม้อเลยจ้ะบัดนี้ <laughs> ใส่มันในหม้อเลย จวดจาดฟาดบึ้ม มาดเบิ่ง น้ำจิ้มน้ำซุปคือแบบเจ้มจ้นบักคักอย่างคักเลยจ้ะพี่น้องจ้า บ่ได้ยากหาน้ำจงน้ำจิ้มยากจ้ะพี่น้อง สาวปานั่น เบิ่งจนว่ายกหม้อซดจ้ะพี่น้อง <laughs> ซ่างบ่อยากอายคนเนาะจ้ะ อู้ มันแซ่บอีหลีจ้ะ ร้านนี้สาวปาคอนเฟิร์มอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ ใครเคยไปคอมเมนต์มาบอกสาวปาแหน่ว่าแซ่บคือสาวปา เดิกมาลุงกับหลานก็อยากโชว์สเต็ปตั๊ว แย่งไมค์กันว่าซั่นจ้ะพี่น้อง เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปาก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้า กราบสวัสดีจ้า